สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้ว ผมอยากจะเจอฐานที่หกกันที่
ฐานที่6ก็คือในน้ำมีปลา
ในน้ำมีปลา
อย่างที่ผมบอก
ในนามีข้าว
ใช่อันนั้นฐานที่7เดี๋ยว
เช่นเจ็ด
ค่อยไปเพราะฐานที่7นี่ก็โอ้โหลึกซึ้ง
โอเค โอ้มีกี่ฐานเนี่ย
10ฐานครับผม
10 ฐานให้ไปให้ครบไปให้ครบ
ครับ นั่นแหละครับ
เอาที่ฐาน
ฐานที่6ในน้ำมีปลา
ที่หก ในป่า
ประเด็นก็คืออย่างนี้อาจารย์ปลาเนี่ยผมเองก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิของประมงจังหวัดเพชรบูรณ์
คุณ
เขาแต่งตั้งมาให้เลย
เหรอ
มีใบแต่งตั้งมาจากท่านอะไรผู้เขาเรียกว่าเป็นหัวหน้าสำนักงานประมงของจังหวัดเพชรบูรณ์ ผมเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ
คนนู้นคุณไปทำประมงที่ไหนอ่ะ
<laughs> คือเมื่อก่อนเนี่ยผมทำอย่างนี้อาจารย์เราอ่ะผมเลี้ยงปลากัด
เออ
ผมเลี้ยงปลากัดแล้วผมเลี้ยงในนามวิสาหกิจชุมชนปลากัดผมมีตลาดเพื่อนผมเป็นนายกสมาคมตลาดปลากัด
เหรอโหประกาศขายเมืองนอกเลย
ใช่ไอ้เมื่อก่อนตัวธงละ50,000นั่นแหละ
โอ้โห เหรอ
ผมมาเริ่มเพราะเพื่อนผมสอน
เออ
ผมก็เรียนรู้มาเกือบปีผมก็เลยมาบอกเขาว่าเฮ้ยเราน่าจะทำเลี้ยงปลากัดนะ
เออ เออเออ
แต่ปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ยองค์ความรู้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่มีเวลาเลี้ยงดูพอมันก็เลยไม่สำเร็จ
เออ
แต่ผมว่าไม่เป็นไรแต่เราหลักทฤษฎีว่าเรามีการเลี้ยงปลา
เออ
ทีนี้เพื่อนอีกคนหนึ่งเป็นวิศวกรไฟฟ้า เขาทำอ่างเป็นปูนก่อขึ้นมาอาจารย์
เออ
เขาเอาปลาทับทิมมา2ตัว
เออ
เมื่อก่อนเนี่ยเขาปลูกมะนาว
เออ
เขาก็ทำบ่อก่อขึ้นมาเป็นปูนนะแล้วก็ไปซื้อปลาทับทิมมาอีกท่าไหนไม่รู้ก็มากินนี่แหละแต่ยังไม่กินเอาวางไว้ก่อนก็เลยไปปล่อยอยู่ในบ่อเนี่ย มันออกลูกมาเองเลย
เออ
ซึ่งกระบวนการที่เรียนในทฤษฎีก็คือต้องมานั่งเพาะนู่นนี่นั่นไม่มี
ไม่ต้อง
ไม่ต้องปล่อยมันอยู่ธรรมชาติมันเอง
เออ
มันออกมาเต็มเลยบอกเฮ้ยทำได้ไงเนี่ยผมก็ไม่รู้พี่ผมก็มันปล่อยของมันเฉยๆนี่แหละ
เออ
แต่เสร็จสุดท้ายแต่มันตาย
เออ
เพราะว่ามันต้องมีองค์ความรู้ในการเลี้ยงมัน
เออเออ
ผมเลยบอกเอาเคนเรื่องของทฤษฎีการคุณเลี้ยงมันยังไงวะเอาน้ำใส่นะพี่เอาปลาลงปั๊บแต่ที่สำคัญก็คือว่าออกซิเจน
ต้องมี
ใช่ ถ้าอยู่ในบ่อปูนแบบนี้เนี่ยออกซิเจนมันไม่พอ
มันน้อยมันน้อย
สองขี้มันลงไปเยอะโอ้มันออกทีเป็นพันตัว
เออ โอ้คาร์บอนเลย
เขาเลยใช้กระบวนการมีวิธีการดึง เขาเรียกดูดน้ำออกมาแล้วใส่ออกซิเจนลงไป
อุจจาระ เออ ล้างมาในตัว
ผมก็เลยมีทฤษฎีว่าถ้างั้นมีในหนองผมเอาปลามาเลี้ยง
เออ
ผมชอบวิธีการอย่างเดียวคือว่าแพร่พันธุ์มันได้ยังไง
เออ
เขาก็เลยผมก็ไปอบรมการเพาะพันธุ์ปลา
โอ้
ช่วงนี้ฤดูฝนเนี่ยปลาวางไข่
เออ
มันก็จะมีตัวอิ่มๆอุ้มๆเลยนะให้ดูเลยจับขึ้นมาปุ๊บตัวอุ้มๆปั๊บมีดูตัวผู้ตัวเมียรู้เอายาฉีดให้มันเป็นวางไข่
เออ เออ
แล้วมันก็ไปผสมกันอยู่ในบ่อเป็นหนอง
เออ
โตขึ้นมาเราก็ได้ปลาไว้กิน
เออ
เพราะว่าการเรียนรู้กับมันคือว่า
ตัวนั้นออกมาเยอะไหมเนี่ย
โอ้โหออกมาเป็นหมื่นตัวอาจารย์
โอ้โหตัวเดียวนะ
ตัวเดียวคู่เดียวนี่แหละออกมาเป็นหมื่นตัว
แล้วทำไง
ก็ขยายไปเลย
ขยายไปเลย
ขยายไปเรื่อยๆเพื่ออะไรเมื่อมันเยอะเราก็เอามากินสองเหลือก็ขายไง
เออ เออ โอ้โห
วิธีการก็คือเราเพาะให้มันมีคงอยู่ตลอด
เออ
แล้วก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆจำนวน
สืบพันธุ์ไปเรื่อย
ใช่แล้วก็ขาย
คือการเวียนว่ายตายเกิดนั่นแหละ
ถูกต้องแล้วได้กินได้ขาย
เออ เออ
จบนี่คือโคกหนองนา
เออ
หนองก็คือการเลี้ยงปลาแต่มันมีหลากสายพันธุ์
เออ เออ
มีทั้งปลานิลปลาตะเพียนปลายี่สกเลือกได้แต่อย่าเอาปลาช่อนลงไป
เราก็เลือกได้ เออ ไม่ได้เลย
ปลาช่อนไม่กินหมดเลยใช่
มันกินเรียบหมดเลยเออ
ทีนี้ผมกำลังวางกระบวนการอยู่ว่าพอเราเพาะมันปั๊บเนี่ยมันจะมีวิธีการเพาะเฮ้ยเอาอะไรให้มันกินล่ะ
เออนี่สำคัญมากเออ
ในหนองเนี่ย มันก็ชอบกินพวกแหนแดง
เนี่ย
ตอนนี้ผมก็ขยายแหนแดงอยู่
เออฮะ
โดยใช้ปูนท่อปูน1 เม็ด
เออ
ใส่น้ำประมาณ30 เซน
เออ
เราก็เอาขี้งัวตักลงไป1 เม็ดเนี่ยเอาขี้งัว2กระบะไอ้สองกระป๋อง
เออ เออ
คนมันไปพวกมันเป็นอาหาร
เออ
แล้วเราก็ไปหัวเชื้อมา1 กำมือใส่ผมใส่เมื่อวันที่30นี่เองนะ
เออ
นี่มาเมื่อเช้าก่อนที่ผมมาเนี่ย
เออ
มันเต็มวงแล้ว
เออ
แล้วผมก็ขยายต่อทนนี้มี6 วงแล้ว
เหรอ
แต่สูตรมันก็คือว่าอ๋อเรารู้แล้วว่าแหนแดงมันจะเติบโตได้ก็คือต้องใส่มูลสัตว์ลงไป
อ๋อ
ต้องมีขี้งัว
เหมือนปุ๋ยมันอะ
ถูกต้อง
อาหารมัน
เราก็เลยยังขาดว่างัว เราจะต้องมีเลี้ยงมาด้วยใช่เพื่อที่จะเอามูลสัตว์มันมา
จะเลี้ยงวัวเอ อเดี๋ยวผมจะให้ FC เขาบริจาคใคร
ไถ่บาปไถ่งัว
บริจาค สะเดาะเคราะห์บริจาคงัวมา
นั่นแหละครับ เอามาเลี้ยงของเราได้เลย
เออเออ
เราก็จะดูแลให้มันอย่างดีเพราะเราก็ใช้ประโยชน์จากเขาแต่เราไม่ฆ่าเขาให้เขาตายด้วยชีวิตของเขาเอง
เออ เออ เออเออ เออตามธรรมชาติ
ธรรมชาติของเขาไป
เออ
นี่คือฐานที่
ได้บุญได้บุญ
6ในน้ำมีปลา
เออในนามีข้าว
เห็นไหมฮะ ต่อไปคือฐานที่7ในนามีข้าว
ที่เจ็ด ที่เจ็ดนี่มันเป็นฐานโอ้โหกี่เนี่ยไม่หนึ่งหนึ่งหนึ่งฐานหนึ่ง
หนึ่งไปแล้ว
หนึ่งอะไร
หนึ่งหลุมพอเพียง
สอง
2แปรรูปสมุนไพร
สาม
3ไก่ไข่แรปเปอร์
สี่
4คนกินเห็ด
ห้า
5ปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง
หก
6ในน้ำมีปลา
โอ้ปลาเหรอแล้วต่อไปฐานอะไร
ใช่ ในนามีข้าว
ในนาฐานที่เจ็ด
ฐานที่ 7
ไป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 